จะว่าไปนี่มันก็ ดูคล่องตัวดีนะครับ
คล่องตัวเพราะบางทีผมผมไปตามพวกภูเขาอะไรต่างๆที่มันชันมากๆเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่ารถผมมันจะขึ้นแล้วไหวหรือเปล่าหรือว่าเสียวหรือเปล่าผมเอานี่ไปสำรวจก่อนบางทีเราเราก็เหมือนกับว่าเราสามารถ เที่ยวในบริเวณที่เราไปท่องเที่ยวได้ทั่วหรือไปซื้อกับข้าวก็ได้อ่าไปไปจ่ายตลาดก็ได้แถวนั้น
อ่าครับ อ่า ไม่ต้องเอาคันใหญ่ไป
ใช่ครับ
นะครับขับแบบนี้ก็คล่องตัวดีก็ดีเหมือนกัน
คล่องตัวคล่องตัว
แต่ว่าเวลาเดินทางก็จะต้องไปเป็นเซตแบบนี้นะครับ
เป็นแพ็กเกจไปเลยแบกกันไป
นี่ <laughs> สามคันเลย มีรถคันลาก มีรถคันหลักคันหนึ่ง มีเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็มี เอ ที วี ครั้งที่แล้วที่เจอกันเนี่ย บอกว่ามารีวิว truck camper ในครั้งนี้ต้องพูดใหม่ มารีวิวการออกทริป camping ในสไตล์ overland และเป็น solo camping ด้วย คือการเดินทางคนเดียว พี่เด่นเดินทางคนเดียวจริงๆนะ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่เดินทางคนเดียว
นะครับ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกหลายอย่างเลย วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสรบกวนพี่เด่น ขอมาอัปเดตหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง แค่ตัวรถเนี่ย ช่วงล่างก็ set up ใหม่หมดนะครับ จากตอนนั้นที่เจอกัน ช่วงล่างตอนนั้นยกสี่นิ้ว
ใช่ใช่
ข้างหน้ายังเป็นปีกนกนะครับ ส่วนข้างหลังพี่เด่นเปลี่ยนจากแหนบเป็น coil spring นะ
อืม
ผมก็คิดว่า step นั้นก็โอเคมากๆแล้วนะ
อืม
เพราะว่าพี่เด่นไม่ได้ขับแบบออฟโรดนะ ไม่ได้เอาไปลุยหนัก
ใช่
แต่ท้ายที่สุดก็มาจบที่ step วางคาน ซึ่งช่างที่ทำให้บอกว่าเป็นการวางคานในสไตล์ฮาวาย ส่วนพี่เด่นเองบอกว่าการวางคานครั้งนี้นะครับ พี่เด่นเนี่ยอยากทำออกมาใน step ที่ยุค เก้าสิบ เขาทำกัน ใน อี พี นี้มาอัปเดตเรื่องของ item หรือว่าอุปกรณ์ camping หน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
โอ้โห
เอาที่ตัวรถก่อน
เอาที่ตัวรถก่อนใช่ไหม
แค่ตัวรถนี่ก็โอ้โหมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มอีกเยอะเลย
เอาเอาผ้าใบออก ของเก่าเนี่ยจะมีผ้าใบคุมคุมแหลกลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันแต่คราวนี้เราเราเอาผ้าใบออกเพราะว่าตอนนั้นรถไปคว่ำ
ครับ ครับ ครับ
รถไปคว่ำบนภูเขาแล้วคราวนี้ผ้าใบมันขาด แล้วคราวนี้เราก็ไปลดความสูงของของ rack bed rack ลงไปอีกเพราะว่าของเก่าเรารู้สึกว่ามันสูงเกินไปอย่างที่ อี พี ตอนที่เราเคยรีวิวกันนะ ผมที่ผมบอกว่ามันสูงไปมันสูงไปจริงๆด้วยแล้วมันก็ทำให้จุดศูนย์ถ่วงมัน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 ไม่ดีคว่ำง่าย
อ๋อครับ ที่พี่เด่นบอกไปคว่ำมา
ใช่
แถบไหนครับ
แถบนู่นแถบซ้ายครับแถบซ้าย
ตะแคงแถบไหนครับพลิกแถบไหน อ๋อ เอาแถบซ้ายลง ลงทั้งแถบเลย
ลงทั้งแถบเลยแล้วคราวนี้ พอลงทั้งแถบ ตรงทั้งแถบด้านนี้พังหมด ด้านนี้พังหมดเสา เสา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 เอก็หัก ก็คือเราจะไปเคาะอะไรก็มันก็ไม่ได้ละแล้วเราต้องไปเปลี่ยนหัวใหม่เอาหัวไมตี้มาใส่
ครับ เอ่อ bed rack ชุดเดิม
bed rack ชุดเดิมแต่ว่าปรับให้เตี้ยลงของเก่านี่มันจะสูงเท่านี้
ครับ
แล้วก็ติดติดเป็นผ้าใบเต็นท์เอ้ยผ้าใบผ้าใบสีดำ
อ๋อ
แต่ครั้นี้ผ้าใบเราไม่ได้ใช้ละ
ตอนนี้ผ้าใบไม่มีแล้ว
ใช่
นะครับ เอ่อ แล้วพี่เด่นไปติด roller lid มา
ใช่ติด roller lid ด้วย
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีครับ
อ่า ครับ เอ่อ ด้านท้ายครับเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมเลย
ยางอะไรอยู่ตรงนี้
ใช่ แต่แค่เพิ่ม roller lid ขึ้นมาเอง
เอ่อ รุ่นนี้ยังมี roller lid ขายอยู่เหรอฮะ
อ่ารุ่นนี้อ่าจริงๆแล้วเป็น custom roller lid มากกว่าก็แค่ว่าเราไปสั่งก็ทำเขาก็มาตัดตัดตามไซส์รถมันไม่มีสำหรับรุ่นนี้ไง
อ่า ปกติก็จะเห็นตรงรุ่นนะที่มีขายอยู่
เพราะว่า ตรงรุ่นใช่ที่เขาทำขายกันเขาจะตรงรุ่น
ครับ
แล้วเราก็สามารถเก็บของ
อ่า
ได้มากขึ้น
อ๋อมีถาดตัวนี้ด้วย
ใช่
อ่า เป็นถาด ดี ไอ วาย นะครับ
ถาด ดี ไอ วาย มันถาดพลาสติกธรรมดาเป็นเป็นพลาสติกที่แบบว่าพวกพลาสติกอุตสาหกรรมอ่ะ
<laughs> อ่าอ่า
มันเป็นเขาเรียก
ไม่
พี อี พี อี เอช ดี ประมาณสามมิลมั้งถ้าจำไม่ผิด สามมิลแล้วมาตัด มันมันเข้ามันมันพอถ้าเรารับน้ำหนักไม่มากมันมันมันเข้ากับไอ ไอไอ bed อะไรนะเขาเรียกว่า bed อะไรนะตรงเนี้ย
ครับ
พลาสติกกับพลาสติกเนี่ยมันถูแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ฝืดมากสามารถเลื่อนได้แล้วก็ไม่ไม่กินที่ด้วย ถ้าเราไปใส่พวก
คือถ้าไปติดลิ้นชักที่เขาทำกันในรถรุ่นใหม่ๆ
อืม
อ่า มันจะต้องสูงขึ้น
สูงขึ้นกว่านี้
นะจะเสียระยะความสูง เอ่อ ความลึกของกระบะเนี่ยก็จะลดลง
ใช่แล้วเราก็จะปิดปิดไอ้
นะครับ
roller lid ไม่ได้เพราะว่าเราจะใส่ของได้ไม่เยอะ
อ่าครับ
อ่าใส่ของที่มันสูงกว่านี้ไม่ได้ละ มันจะได้ความลึกเพิ่มขึ้นก็คือก็ประหยัดเนื้อที่อ่ะ ประหยัดเนื้อที่แล้วถูกๆทำเอง
อำนวยความสะดวกในการหยิบของนะเพราะว่า
นิดหน่อยแต่ว่ามันก็ต้องใช้แรงอยู่ดี
ครับ
มันก็ต้องยังต้องใช้แรงอยู่ดีซึ่ง
อ่ะแต่อย่างน้อยคือพอดึงออกมาแล้วเราก็หยิบของได้ นะสะดวกมากขึ้นนะครับ
ใช่ใช่
ไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีตัว
แต่ก็อย่าวางหนักมาก
ถ้าไม่มีตัวดึงแบบนี้เนี่ยไอ้ของที่อยู่ข้างในนี่ก็จะหยิบยากอยู่เหมือนกัน
ใช่ไอตัวที่อยู่ข้างในลึกๆเนี่ยเอาสำหรับว่านานๆใช้ทีพวกเช่นพวกพวกแจ็ค
นะครับ
แจ็คยกรถพวกอะไรพวกซ่อมเปลี่ยนล้อยางอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้แตกบ่อยๆใช่ไหม
อ่า ครับ มีเหตุฉุกเฉินถึงจะต้องใช้นะ
อ่าฉุกเฉินต้องใช้อะไรเงี้ยอันนั้นไว้ข้างในหรือว่าน้ำแทงน้ำที่ไว้สำหรับอาบเนี่ย
<laughs> อ่า ครับ
เอาไว้ข้างในเพราะว่าอย่างน้อยน้ำหนักมันก็ถ่วงกลาง
อ่า
แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องลากออกมา
อ่ะ เดี๋ยวสไลด์เก็บก่อนครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวปิด roller lid ให้ดูหน่อยครับ
ได้
อันนี้เขามาตัดความกว้างความยาวเนี่ยตามพื้นกระบะของเราเลยนะฮะ
ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วก็ล็อกได้ อันนี้ก็ล็อก
ล็อกตัว roller lid ได้และล็อกฝาท้ายไปด้วยในตัว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมันจะล็อกเข้าด้วยกันเลย
เป็นชุดล็อกเดียวกัน
อ๋อ ครับอย่างนี้เวลาไปแคมป์เนี่ยเราไม่ต้องห่วงของในรถเลย
ใช่ใช่ใช่
นะที่วางอยู่ในกระบะ
ใช่ ยางอะไหล่ก็ เก็บแบบที่แบบเดิม
ชุดยางอะไหล่นี้ชุดเดิมหรือเปล่าครับ
ชุดเดิมครับ
อ๋อชุดเดิมเลยนะฮะอ่า
ชุดเดิมเลย
อ่ามีที่วางจักรยาน
ใช่
มีจักรยานไปด้วยไหมฮะ
จักรยานบางทีบางทีมีบางทีมีบางทีถ้าถ้าถ้าเราอยากจะเอาไปด้วยก็เอาไปได้แล้วก็ติดจักรยานไปอีกคันหนึ่ง
อ๋อ <laughs> ครับ เอ่อตอนนี้รถสูงกว่าเดิมเยอะไหมครับ
ค่อนข้างจะสูงเยอะนะ
ประมาณสักกี่นิ้วได้ครับ
น่าจะ มีสองนิ้วนะ เกือบสองนิ้วหรือว่าสองนิ้วได้
จากสเต็ปก่อนหน้านี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืมครับ
แล้วถ้าเอารูปมาเปรียบเทียบเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะสูงขึ้นเพราะว่า ความสูงมันอยู่ใน ในขอบล้อบนเนี่ยมันอยู่ระดับของของของชายล่างตัวถัง
ครับ
ชายล่างตัวถัง
อ่า trailer เดิมๆก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับตอนที่ซื้อมา
มีแต่ข้างล่างอย่างเดียวมีแต่ตัวรับอย่างเดียวจริงมัน trailer ของ เอ ที วี trailer เนี่ยมันมันได้หลายอย่าง มันก็ได้ทั้งเราสามารถเข้าไปนอนในนั้นก็ได้
อ๋อ
เข้าไปนอนในนั้นก็ได้แล้วเอาเอาพอเอา เอ ที วี ลงมาเราก็ไปนอนในที่เปี่ยวเอาสำหรับไปนอนในที่เปี่ยวบางที
อ๋อครับ
เรานอนบนเต็นท์หลังคาที่เปี่ยวเราไปคนเดียวไง มันก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนอนในนี้นอนในลูกกรงมันก็ยังรู้สึกปลอดภัยกว่า แล้วก็เลยเอาได้สองอย่างได้หลายอย่างอ่ะเอาว่างั้นเถอะ
คือถ้าไปจอดตรงจุดที่เรารู้สึกไม่สบายใจที่จะนอนบนเต็นท์หลังคา
ใช่
เรามานอนในนี่เลย
เรามานอนในนี้เลยแล้วในนี้ก็มีเต็นท์ให้ด้วย มีเต็นท์
อ๋อโอ้โหไปทำเต็นท์เพิ่มด้วย
ทำเต็นท์เพิ่ม แล้วก็
โอ้ผ้าเต็นท์ดูดีมากเลยครับ สีสวยด้วย
เราก็สามารถเชื่อมเต็นท์ให้ปิดมา แต่เป็นเต็นท์ที่ไม่มีพื้นนะเป็นเต็นท์ที่แบบว่ามีพื้นแต่ว่าเราเราใช้เราใช้รางตัวนี้เพื่อเพื่อให้มันอยู่กับพื้นแล้วเราก็ปูด้วย
อ่าครับ
ปูด้วยอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ground sheet ปูด้วย ground sheet ข้างในเพราะว่าบางทีขน เอ ที วี มันเลอะดินเลอะอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้านอนในอุทยานเราก็ไม่ต้องไปปิดปิดลูกกรงอะไรแต่ถ้านอนที่เปี่ยวเราก็ปิดลูกกรงไป
อ๋อรูดซิปก็เป็นห้องเลย
ใช่เป็นห้องเลยได้ด้วย
step แรกที่ custom trailer ก็คือ step นี้แหละใช่ไหมฮะทำเป็นลูกกรงและเป็นผ้าเต็นท์ชุดนี้
ใช่
นะครับแล้วที่พี่เด่นไปทำเพิ่มมาล่าสุด step ที่สองก็คือชุดด้านหน้า เอาแล้วทำไมถึงคิดที่จะไปทำชุดด้านหน้าเพิ่มอีกครับ
เพราะว่าอ่าบางทีเรามีเรามีไอ้ เรามีตู้เย็นเราไม่อยากแบกตู้เย็นไปกับคันนี้เพราะว่าตู้เย็นมันเป็นของที่แบบอาจจะไม่จำเป็นมากอะไรเงี้ยเราบางทีเรากินอาหารสำเร็จรูปอาหารแห้งก็ได้แต่ว่ามีตู้เย็นในอันนี้ เราเรามีไฟโซล่าเลี้ยงได้ไงแล้วก็เลี้ยงแล้วก็มี
ครับ
power box ในนี้เราก็เลี้ยงเลี้ยงตู้เย็น
อ่า
พูดง่ายๆเป็นเป็นเหมือนกับว่า อุปกรณ์ option เสริมสำหรับความปลอดภัยและความสะดวกสบายทริปยาวๆหรือว่าไปทริปไกลๆเนี่ยผมก็ละลากไปด้วยผมลากไปถึงภูเก็ต
อ่า
ครั้งก่อนผมลากไปถึงภูเก็ต
โอ้โห
วิ่งไป โอ้ไปทั่วเลย ก็ก็ได้ใช้เต็มที่ได้ใช้คุ้มอ่ะตู้ด้านหน้าผมไปทำเพิ่มมาบอกว่าทำเป็นตู้ บางทีผมมีจะเก็บไอ้พวกไอ้ เนี่ย อันนี้ก็เป็น
อ่า
ที่วางทำทำอาหารได้หรือว่าทำงานนั่งทำงานก็ได้
ครับ
นั่งทำงานก็ได้แล้วก็เปิดตู้เย็น เปิดตู้เย็นที่อยู่บริเวณนี้ได้
อ๋อ เนี่ยตัวตู้เย็นนะครับ
ตู้เย็น power box แล้วก็เชื่อมกับโซลาร์เซลล์เข้ามา แล้วเวลานอนเราก็ใช้ cot ใช้ใช้ผ้า ใช้ผ้า ground sheet ปู
เวลาเอา เอ ที วี ขึ้นเนี่ยก็จะมีเศษดินเศษอะไรอยู่
ใช่เลอะเลอะ
อ่า เลอะๆนะครับ ดังนั้นเวลานอนเอา เอ ที วี ลง
เอ ทีวีลงกวาดพื้นหน่อยปูกาวชีต
กวาดพื้นหน่อย อ่า แล้วก็เอา ครับ
อ่าแล้วก็เอาเอานั่นลงแล้วก็แล้วก็มี cot อีกตัวหนึ่งเป็นเตียง cot แล้วก็เราก็นอนบน cot ก็ได้หรือจะนอนบนพื้นก็ได้ก็ไม่เป็นไร
เทเลอร์คันนี้น่าจะไซส์เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้นนะฮะ เฉพาะตัวฐานนะ
ก็ถือว่าเป็นเป็น trailer ที่เล็กเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วผมไม่อยากแบก trailer ใหญ่เพราะว่ามัน มันไม่ไหวเพราะรถรถมันเก่าแล้วไง
ครับ
พอรถมันเก่าแล้วเราก็ไม่อยาก
อ๋อ
over overload กำลังมันเครื่องปั่นไฟ
เออโซลาร์เซลล์เนี่ยติดอยู่ที่เทเลอร์เท่านั้นใช่ไหมฮะ
มีมี trailer ด้วยบนบนบนนี้ก็มีอีกชุดหนึ่ง
อ๋อที่ที่ rooftop เต็นท์ใช่ไหมฮะ
มีโซลาร์เซลล์สองชุด ใช่ครับใช่ครับเป็นแบบเดียวกันแหละเป็นแบบบาง
อ๋ออ๋อครับ
เป็นแบบแผ่นบาง
อ่า เป็นแผ่นอ่อนนะฮะ
แผ่นอ่อน
ครับ อ๋อ ติดอยู่สองข้างเลย
อ่าสามร้อยวัตต์อันนั้นสามร้อยวัตต์อันนี้สามร้อยวัตต์ข้างละสามร้อยวัตต์เป็นหกร้อยวัตต์จริงๆเวลาชาร์จเนี่ยผมกะว่าเอาแค่ตรงนี้พอละหกร้อยวัตต์นี้เราผ่านผ่านไอ้ solar charger สองตัว
ครับ
พอละ
อ่า
ก็เร็วละมันก็จะเร็วขึ้นแต่เพราะว่าประสบการณ์ที่ใช้มามันไม่พอ
ครับ อืม
ถ้าสามร้อยวัตต์อย่างเดียวเนี่ยเราวิ่ง ต้องแดดจัดๆจริงๆมันถึงจะพอบางทีวันเดียวก็ตู้เย็นกินหมดละ
อ่า ครับ เอาแล้วแบตเตอรี่ของพี่เด่นมีกี่ชุดครับ
มีผมมี
ตัว power box
จริงๆ power box ผมมีสามชุดผมมี power box อ่าร้อยร้อยห้าแอมป์ตัวหนึ่งแล้วก็ อ่าเจ็ดสิบแอมป์ตัวหนึ่งค่อยเล็กลงอ่ะผมจะมีสามไซส์เล็กๆลงมาเรื่อยๆแต่ตัวนี้เป็นตัวหลัก
ครับ อ๋อตัว ตัว max สุดคือ ร้อยห้า แอมป์
ร้อยห้าแอมป์เอง
อ๋อ ครับ
ร้อยห้าแอมป์ก็ก็พอใช้ตู้เย็น
พี่เด่นใช้แอร์เคลื่อนที่ไหม
ไม่ใช้ไม่ใช้
อ๋อ ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้พื้นที่ไม่จำเป็น
หน้าร้อนก็ไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่ใช้ หน้าหน้าร้อนผมใช้แป้งตางู
โอ้โห <laughs> เป็นนักเดินทางสายลุยจริงๆนะนี่ คือไม่ได้เดินทางในเชิงแบบว่าเน้นความสะดวกสบายนะ
มันจะเลอะๆหน่อยนะมันจะแบบ
เน้นเป็น feel แบบธรรมชาติง่ายๆร้อนก็พัดลม
เออ จะเลอะๆเทอะๆหน่อย ส่วนใหญ่ ร้อนก็พัดลมมีพัดลมหนึ่งตัว
อ่า เออแล้วที่ผ่านมาครับเอ่อการเดินทางหนึ่งปีที่ผ่านมามี เอ่อมีรถเสียหรือว่า มีเหตุอะไรระหว่างทางที่ทำให้ต้องแก้ปัญหาบ้างไหมฮะ
โอ้มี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 เยอะเลยมีมีหลายอย่าง อย่างที่แบบ ล้อหลุดเงี้ยมีมีครั้งหนึ่งไอ้เพลาเพลาหลังตอนที่ยังไม่เป็นเพลาชุดนี้นะเพลาหลังมันขาดเพลาหลังมันขาดขับขับอยู่ก่อนเข้าทางด่วนโชคดีเข้ามาในกรุงเทพแล้วเพลาหลังขาดหลุดทั้งล้อเลยล้อล้อขวาหลุดมาแล้วก็ไฟลุกท่วม
โอ้ไฟลุกด้วย
ไฟลุกด้วยลุกท่วมทั้งล้อเลยผมโชคดีผมมีไอ้เนี่ยไอ้เครื่องดับเพลิง
ครับ
ควักมาฉีดดับตรงนั้นทันโอ้โหโชคดีมากเลยแล้วดีไม่ทำไม่ได้ ล้อหลุดบนเขานะถ้าขับ ดูเพชรบูรณ์นะโอ้โหล้อหลุดนี่จบเลยนะ
อืม
โชคดีมันเป็นทางด่วนแถวบ้าน
ครับ
กะหลังจากกลับมาพอดีเลย กลับมาพอดีเลยโอ้โหโชคดีมาก
นี่มีทั้งพลั่วมีทั้งจอบเลยนะฮะ
ก็ พัวทั้งจอบแล้วก็มันเป็นของถูกๆนะแล้วว่าเราก็
<laughs>
มันก็ใช้งานได้ดีเพราะว่า
เอ่อครับ
เราไปซื้อผมก็เวลาไปซื้อก็ซื้อเพราะค้าตามคลองเจ็ดอ่ะคลองเจ็ดก็มาขายเราสามร้อยกว่าบาทตอนแรกผมพกไอ้แบบอีกแบบหนึ่งมันเป็นด้ามไม้ธรรมดาด้ามไม้ธรรมดาไม่ทนเขาบอกเฮ้ยแบบนี้ทนกว่ามันเป็น
นี่ ครับ
มันเป็นไม้ไผ่ตันนะไปแช่น้ำเนี่ยโอ้โคตรเหนียวเลยอ่ะเออ
อ๋อ ครับ
ใบจอบจระเข้โอ้โห
อ๋อ
ลุยทุกงานหนัก
โอ้โห
บ้านเรามันต้องใช้จอบ
ครับ
แต่บางอย่างก็ต้องใช้พลั่วพลั่วต้องใช้ตีนเหยียบ
แล้วจอบนี้ต้องด้ามไม้นะถึงจะใช้ดี
ใช่ใช่ใช่
อ่าถ้าด้ามเหล็กมันจะลื่นนะ
ใช่ใช่
อ่าจับไม่ถนัดมือด้วย
แล้วแล้วไม้ก็ต้องอันนี้ไม้ไผ่ตันด้วยนะไม่ได้ไม้ไผ่ธรรมดาหรือว่าไม้ไม้ธรรมดาไม้ธรรมดายังแข็งแรงสู้ตัวนี้ไม่ได้
อ่า ครับ นี่ของไทยๆเลย
ไทยไทยเลยโอ้โห
อุปกรณ์ไทยๆเลยนะฮะแต่ใช้งานได้ดีแน่นอน
ใช่ครับใช่ แน่นอนอันนี้ผมผมผมว่ามันดีหลายแบรนด์ที่รองล้อนี่ก็ของสิบล้อ
ที่รองล้อ อ๋อ
ที่รองล้อสิบล้อผมมาไว้ตรงใกล้ใกล้มือหน่อยเพราะว่าบางทีจังจังหวะฉุกเฉินเราต้องรีบใช้ เราผมก็เลยเอามามามัดไว้กับตรงนี้ซึ่ง
นี่ตัดเองด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ตัดเองนี่สั่งตามออนไลน์
อ๋อเหรอฮะ
เขามีขายของของของพวกสิบสามสิบล้อนะ
เออเป็นเป็นเหมือนไม้พาเลทนี่แหละ
มันใหญ่หน่อย ใช่แล้วก็ตัดออกมา
นะอ๋อครับ
แล้วก็มีมีที่หิ้วให้ด้วยเราเปิดให้ดูก็ได้
อ่าอ่าครับแหมดูเหมือนเป็นของง่ายๆนะฮะ เน้นใช้งานจริงๆนะ
นี่ เวลาใช้เราก็เราก็บิดออกมา มันก็หยิบง่ายดีเพราะว่ามันอยู่มันอยู่ข้างๆเราไม่ต้องไปล้วงข้างในเพราะเรามาถึงเราก็ใช้รองล้อได้ทันทีเลย
นี่ ครับ ไม่ต้องซื้อของแพงอะไรมาก
ใช่ใช่
เออถังดับเพลิงครับ เห็นมีสองถังเลยถังสี
ใช่ สามมีสาม
อ๋อ แล้วสีเขียวกับสีแดงต่างกันยังไงครับ
ตอนแรกผมมีสีเขียวเอ้ยมีสีแดงแล้วคราวนี้ไปไปที่ผมไปเรียน advance ไอ้ออฟโรดเนี่ย
ครับ
มีคนเขาแนะนำเขาบอกว่าควรใช้สีเขียวด้วยเพราะว่าสีเขียวมันดับพวกเคมีได้บางทีเจอเคมีที่มันดับไม่ลงเนี่ยเราก็ต้องใช้สีเขียว ผมเลยก็ต้องเป็นภาระซื้อมาอีกกระป๋องหนึ่ง
อ่าเช่นอะไรครับ
อ่าพวก
ที่จะเป็นเคมีในตัวรถเนี่ยฮะรอบๆตัวรถเนี่ย
เคมีผมไม่แน่ใจเหมือนกันพวกเขาบอกว่าบางทีเจอพวกปัญหาเกี่ยวพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าพวก
อ๋อ
ไอ้พวกแบตเตอรี่หรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่าครับครับ
แบตเตอรี่ มันก็จะได้มันจะดีกว่าสีแดงนะ
อ่าอ่า
เออจะดีกว่าสีแดงสีแดงก็ทั่วไปนะดับได้ทั่วไปผมมีสองถังตอนแรกมีถังเดียวแต่พอหลังจากที่ล้อหลุดแล้วไฟไฟลุกท่วมผมก็ได้
อืม
ผมก็เลยซื้อเพิ่มอีก อีกอีกอันหนึ่งไว้
ได้ใช้จริงๆ
ได้ใช้จริง
อืมครับ
ได้ใช้จริง
เนี่ยพอพอได้เห็นได้ใช้งานจริงได้เห็นประโยชน์แบบนี้นี่โอ้โหรู้สึกว่า
เออจริง
อ่าคิดไม่ผิดที่ซื้อติดไว้นะ
ถูกถูกถูกพอเรารู้เฮ้ยพอไปไปใช้จริงปุ๊บแล้วเราเจอปัญหาจริงๆเราก็ ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆนะ
ครับครับ
มันไม่ใช่ว่าจะต้องเจอทุกอย่างเนาะแต่ว่ามันก็ ก็ทุกอุ่นใจดีแล้วก็ safety ดีใครไม่รู้เขานึกว่ารถช่วยเหลือรถแบบกู้ภัยอะไรเงี้ยผมไม่ได้รถกู้ภัยนะ
ครับ <laughs>
เออถ้ามีอะไรเจอแล้วก็ยินดีช่วยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รถกู้ภัยนะแล้วคัน
เนี่ยคน คนที่คนที่เดินทางจริงจังเนี่ยก็จะเห็นประโยชน์เลย อุปกรณ์ต่างๆที่ติดอยู่เนี่ยนะครับได้ใช้งานจริง
อ่า ต้องมาดูฝั่งนี้ด้วย ไอ้ไอ้คันนี้ก็เหมือน น้องชายแซวบอกว่าเหมือนรถขายก๋วยเตี๋ยวเออผมว่ามันเหมือนเว้ย
ๆ
เหมือนรถขายก๋วยเตี๋ยวไอ้เนี่ยไอ้อย่างนี้จอบผมมีสองไซส์มีมีไซส์เล็กด้วยแต่ครั้นี้ผมมีด้าม
อ่า ครับ
มีด้ามที่เป็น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 อลูมิเนียม เอาไว้ทำไม เนี่ย ด้ามมาไว้ต่อกากบาทจะได้มีแรง
อ่าขันล้อ
อ่าขันล้อ
ครับ
มันมีนี้ ได้ใช้แล้วก็เราก็มามาคั่นตรงนี้เวลากันของมันหล่นไหลออกมา
เอาแล้วทำไมต้องมีจอบหลายอันครับพัวก็มีสองอัน
อันนี้ อันนี้อันนี้จอบ พอดีมันอันเล็กไงก็เพื่อเอาไว้ขุด แบบน่ารักน่ารักเออเช่นแบบว่าหลุมเล็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> แค่สงสัยฮะรู้สึกว่า บางทีเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องเลือกขนาดก็ได้ขอให้มีให้มีว่าเป็นจอบก็พอ
ใช่ใช่แต่ว่าครั้นี้ย
ก็ใช้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันว่างไง
อ่า <laughs> ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วมันก็ได้ใช้นี้แล้วก็เราเอามากั้นก็ไม่รู้จะไว้เอาอะไรมาใช้ก็เอานี่มาพอดีมันมีอยู่ก็อ่ะไม่เป็นไร
อ่าอ๋อ อ๋อ อ่าอ่าเอาพี่เด่นบอกว่าพอไปติด roller lid มาเนี่ยมันเป็นฝาแข็งแบบนี้
อ่า
อ่าเราสามารถที่จะวางของอะไรได้เหมือนกัน นะแล้วการที่ติดพั่วหรือว่าติดจอบไว้เนี่ยเหมือน เหมือนเป็นคอก
ตัวกั้น อ่าข้อกั้นอ่า
นะ กันไม่ให้ของหล่น
ข้อกั้นไว้ของหล่น
อ่า
พวกนี้พวกยาวนี้ก็มีไว้สำหรับ ขุดลึกหน่อยสำหรับขุด
อ่า <laughs> ครับ
ขุดทำไมต้องขุดลึกหน่อยเพราะว่าผมมีผมมีไอ อะไรอะสมอบกสมอบกเวลามัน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 ขุดลงไปลึกนะมันเอาพลั่วธรรมดาขุดไม่ได้มันต้องเอาตัวลึกๆแล้วกดลงไปแน่นๆ
อ่าครับ อ๋อ
แล้วมันต้องให้ลึกมากๆมันถึงจะเอาออกมาผมก็เลยต้องพกอีกอันหนึ่ง
ครับครับ ก็ก็ได้ครับพี่เพราะว่ายังไงเราก็มีพื้นที่เหลือ
ใช่ ใช่ครับใช่
นะไม่ได้เสียหายอะไร
อ่าอ่า
มีแล้วไม่ได้ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีอ่า
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็อย่างหนึ่งก็อย่างบอกมันกั้นได้พอดีไง
ครับ นะ
ก็มีค้อนมีอะไรเงี้ยค้อนเอาไว้ใช้ก็ได้ใช้หมด
ครับครับ โหนี่ผมข้างในเนี่ยผมว่ามีอีกหลายอย่างเลยนะเนี่ย
มีหลายอย่างมีหลายอย่างมี มีบูทมีบูทมีเสื้อชูชีพก็มีนะเพราะผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องมีเสื้อชูชีพวะแต่ว่าบางทีมันก็มันก็ต้องใช้นะบางทีแบบเราไปที่ต้องขึ้นเรือขึ้นอะไรไม่มีเขาไม่มีเราก็ต้องเอาของเรามาใช้นะเสื้อชูชีพก็ยัดไว้อันหนึ่ง
อ๋อ <laughs> ครับ เอ่อที่ล็อกล้อแบบมีรหัสด้วย
มีรหัสด้วยรหัสรหัสโอ้ยแม่งรหัสเยอะมากช่างแซวบอกโอ้โหทำไมแม่งรหัสเยอะอย่างเงี้ยกุญแจเต็มคันเลย
อ่า
<laughs> แล้วมานั่งแกก็มาแซวแกมานั่งนับโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็สิบสิบกว่าเขาบอกมีกี่อันอ่ะสิบกว่าอันครับเกือบยี่สิบ
<laughs> ครับ เอ่อ ไอ้ถังน้ำใช้อยู่ตรงไหนฮะ
ถังน้ำใช้อยู่ข้างใน เหมือนใช้แบบว่าอาบหรือว่า หรือว่าใช้ทั่วไป ผมมีสองอย่างไม่ใช้ทั่วไป
ใช้อาบใช้ล้างจานใช้ล้างมือ
ล้างจานผมใช้อันเล็กๆเองผมใช้อันนี้ นี่อันนี้
เอ่ออ่าอ่าครับครับ
แยกออกมา เราแยกออกมาเพราะว่าอันนั้นมันสำหรับน้ำอาบไงอันนี้อันนี้เราเอาไว้เอาไว้ล้างจุกจุกจิกจิกไงนิดๆหน่อยๆ
เอาแล้วถ้าเอาสายยางต่อน้ำตามปั๊มมาใช้นี่จะใส่ถังอะไรฮะ
ถังข้างในมันมีถังอีกใบหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถังอาบ ถังอาบอ่าหกสิบลิตรมั้งข้างในเห็นไหมแบนๆสีขาว
อ๋อ อ่าอ่าครับ
ข้างในสีขาว
อ่าเวลาไปพื้นที่ลึกๆไกลๆ
ที่ไม่มีน้ำอาบ
อืมอืมครับ
เราก็
หรืออยู่ยาวๆหน่อยสองสามคืน
อาจ ใช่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 แล้วก็
อืม
เราก็อาบได้สองสักสองรอบอ่ะ
ครับครับนึกว่าเอาไปแค่นี้ไม่น่าจะพอ
ไม่พอไม่พอเดี๋ยวจะมีอีกเดี๋ยวจะมีถังถังถังติดด้านข้างนี้อีก
<laughs> อ่าอ่าอา อ๋อ
เอาไว้ทำถังถังเล็กๆอ่ะไม่ใหญ่ติดด้านข้างมีก๊อก
ครับ
มีก๊อกก็ถังแบบสองสามร้อยบาทมาติด
อ่าอ่า
ข้างๆนี้ก็ใช้ใช้ประโยชน์ว่าทำกับข้าวก็ล้างมือได้
ครับ
ล้างมือหรือว่าอะไรเงี้ยน้ำเล็กๆน้อย
มีปลั๊กด้วยปลั๊กสองร้อยยี่สิบ
ๆใช่ใช่ต่อมาจากข้างหน้า
อันนี้คือต่อจาก power box
power box ต่อ power box
ผ่านอินเวอร์เตอร์
อ่าใช่ครับ
อ่าครับ
power box ตัวนี้เราย้ายไปย้ายมาบางทีก็แล้วแต่
คือถ้าไม่ได้ใช้แอร์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องไฟ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพอพอ
นะเหลือเฟือนะ <laughs> อ่าอ่ามีตู้เย็นอยู่
มีตู้เย็นนะกินเยอะสุดแล้ว ซึ่งตู้เย็นเนี่ยมันบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องใช้
ครับ
ใช้ไฟฟ้าก็ได้เพราะว่ามันเก็บความเย็นได้แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป
อ่าครับ
ก็เท่ากับเป็นเป็นอ่า อะไรอะถังถังน้ำแข็ง
เป็นถังถังน้ำแข็งทั่วไปก็ได้
อ่าเราเราก็ใส่น้ำแข็งไปแล้วเราก็ไม่ต้องเลี้ยงไฟก็ได้แต่ว่าต้องมีน้ำแข็ง
อ่า อ่าไฟรอบๆคันครับมีจุดไหนบ้างครับ
ก็มีด้านหลังส่วนใหญ่ผมจะด้านหลังด้านหลังก็นั่งหลังด้านหลังทำอาหารนั่งเล่นกินข้าว
อ่าด้านหลัง
เนี่ยตอนนี้มีเพิ่มไปสองด้านละคราวนี้โอ้โห เหลือเฟือ จะใช้อะไรก็ได้
นี่หาที่เหมาะๆนี้ต้องอยู่สักสี่ห้าวันนะ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
เจอที่เหมาะๆอากาศดี
ใช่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 แล้วจริงๆถ้ามารีวิวตอนกลางคืนนะผมมีติดไฟใต้รถอีกนะ
ๆอ๋อ
ติดไฟพวกรถที่รถซิ่งเขาติดกันนะแต่ผมไม่ได้ติดแบบรถซิ่งนะผมติดไว้ส่องงู
อ่าอ่าอ่าครับ อืมอืมอืม
ส่องพวกสัตว์เลื้อยคลานไงกลางคืนใช้จากไฟจากต่อ อ่า ดี ซี โดยตรง แล้วมันมีไฟข้างล่างแล้วก็เห็นแบบว่าบางทีเฮ้ยมีตัวอะไรอยู่กลางคืนแล้วก็เออรู้สึกแบบปลอดภัยมากขึ้น
ครับ เอ่ อ ฝั่งนี้ครับเห็นมีเหน็บอะไรอยู่
อ๋อเนี่ยไอไฟโซลาร์เซลล์ ไฟโซลาร์เซลล์แบบเหน็บเราก็จะไปเหน็บที่ไหนก็ได้ เขาพวกออนไลน์
เอาแล้วเหน็บไว้อย่างนี้จะหายไหมครับเนี่ย
ก็ช่างมันหายก็ช่างมันไม่เป็นไรแต่ว่ามันไม่หล่นก็ใช้ได้ละ
<laughs> อ่าอ่า
เพราะมันต้องจำเป็นต้องตากแดดไง
อ่าก็ให้มันชาร์จไปด้วยในตัว
ใช่มันใช้ไปในตัวพอถึงกลางคืนแล้วก็มีไฟใช้ทั้งคืน
นะฮะ อ๋อ เอาไปเหน็บตรงไหนก็ได้
ใช่มันเหน็บตรงไหนก็ได้ ตัวละร้อยกว่าบาทเงี้ยเออส่วนใหญ่จะเป็นของ Shopee นะ
<laughs> เอาไม่ต้องเน้นของแพงครับ
ใช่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 
อ่าเน้นใช้งานจริงใช้งานได้
เพราะ ส่งจนคนส่งของบอกจำหน้าได้แล้วเออ
<laughs>
โทรมาเอ้าคนเดิมนี่หว่า
มีโอกาสต้องขอตามไปถ่ายตอนที่พี่เด่นไปแคมป์หน่อย อยากถ่าย feel แบบ solo camping ที่ที่เขาทำกัน
มัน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 ไม่สวยมันไม่เหมือนกับว่า ไม่เหมือนกับภาพฝันนะมันดูแบบว่ามันโคตรวุ่นวายเลยมันเละๆเทะๆวิ่งไปวิ่งมาแล้วลืมมันนี่ลืมมันโน้น
<laughs> อ่า คือ
แล้วแม่งก็ไม่มีที่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวอะไรเงี้ยคือมันมันมันไม่ได้สวยเหมือนกับที่เราเราคิดไว้ไงจริงความเป็นจริงนี่แม่งแบบโอ้โห ส่วนนี้เสาการะยะเพราะว่า เคยเข้าใต้เข้าเข้าใต้สะพานเนี้ย เราไม่มีตัวนี้นะไอ้นั่นไปเลยไอ้ไอ้ตัวขาข้างบนไปเลยกะไม่ถูก นี่ผมตัดผมตัดพอดีเลยนะผมตัดให้มันถ้ามันโดนก็คือโดนถ้าพ้นก็คือพ้น
อ๋อ
เสาการะยะตัวนี้
พอดีนี่หมายถึงว่าพอดีกับไอตัวแหลกหลังคาด้านบน
พอดีกับไอ้ตัวที่มันสูงที่สุด
อ๋อครับ
จุดสูงที่สุดของของตัวข้างบน
คืออ้างอิงจากตรงนี้ได้เลย
ใช่อ้างอิงจากนี้ได้เลยเวลาเจอที่ต่ำอะไรเงี้ยเจอพวก
อ๋อ ครับ
พวก
อ๋อนี่เสาการะยะ
ใต้สะพาน
อ่าตัวนี้เสาวอ
บางทีตะบัง สว
ครับ
ก็เลยไม่รู้ติดไหนก็เอาติดมาสองอันก็ดูเท่ดี
อ๋อ อ่า
สองอัน
นี่มีประโยชน์นะเนี่ย
เออมีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์มากจริงหลายทีแล้วช่วยได้หลายทีแล้ว
โอ้แล้วแล้วตอนนี้ ไปวางคานมาตอนนี้รถสูงเท่าไหร่ครับ
เออน่ะสิผมก็จำไม่ได้เด็
เออยังไม่ได้วัดเลยนะเนี่ย
สองเมตรเออสองเมตรสามสิบ
<laughs> อ๋อ
สองเมตรสามสิบสูงสุดนะจุดสูงสุดสองเมตรสามสิบผมวัดละ
ครับ ครับ นะฮะ มันมากเลยนะคุยเพลินมากเลย เดี๋ยวต้องหาโอกาสไว้ออกทริปกับพี่เด่นหน่อย
เนี่ย ได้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 ไปเลยไปเลย
นะ ต้องตามไปออกทริปหน่อย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ LN หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น แอล เอ็น Overlanding ไปแล้ว <laughs> นะฮะเดินทางกับ Solo Camping นะ เจ้าของรถเดินทางคนเดียว สนุกมากครับ ก็ขอบคุณพี่เด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้มารีวิวรถวันนี้ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณครับสวัสดีครับ